Good evening everyone. สวัสดียามมื้อแลงค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากนิทานเรื่อง Beauty and the Beast หรือภาษาไทยเรียกว่านิทานเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูร เป็นหยังจังเอิ้นว่าเจ้าชายอสูรก็เดี๋ยวจังมาฟังกันจากนิทานเรื่องนี้นะคะ การการเล่านิทานหรือว่าอ่านเป็นการอ่านให้ฟังอาจสิบ่จบเพราะว่ามันยาวเฮาสิเว้าเป็นตอนๆไปแล้วก็พออ่านภาษาอังกฤษแล้วก็สิกลับมาแปลเป็นประโยคประโยคประโยคหมายถึง each sentence หรือว่าแต่ละประโยคนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะโอเค let's start. Beauty and the Beast. Once upon a time there was a very rich man who lived with his three daughters. The two older daughters laughed at anyone who did not dress as well as they did. If they were not going to ball, they were shopping for as many fine dresses and hats as they could carry home. The youngest daughter, Beauty, liked to read most of all. "No one will want you," her two older sisters said, and they laughed. "Look at your hair. You look like a servant girl." Beauty did not know why they talked to her in the mean way, but she said nothing. One day, the father got some very bad news. He had spent all of his money on a ship that he sent out to the sea for trade. Now he learned that the ship was gone, everything on it was lost. All at once, the rich father became as poor could as could be. เดี๋ยวขอหยุดเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูตอนต้นว่าสิ่งที่ภาพอ่านมาทั้งหมดเนี่ย หมายความว่าอะไรบ้าง บางคนอาจจะเข้าใจแล้ว แต่ละเดี๋ยวมาลองดูกับที่ภาพแปลว่าจะเข้าใจตรงกันไหมนะคะ มันเริ่มเลยแล้วกันนะคะ Once upon a time หมายถึงกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว There was a very rich man who lived with his three daughters. มีมหาเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาวสามคน The two older daughters laughed at anyone who did not dress as well as they did. ลูกสาวคนโตทั้งสองเนี่ยชอบหัวเราะเยาะคนอื่นที่มีเสื้อผ้าใส่ไม่สวยเหมือนพวกเขา If they were not going to a ball ถ้าวันใดที่พวกเขาไม่ได้ไปงานบอล they were shopping for as many fine dresses and hats as they could carry home. พวกเขาก็จะไปช้อปปิ้งหมวกและเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในปริมาณมาก ๆ เท่าที่พวกเขาจะถือกลับบ้านได้ The youngest daughter, Beauty, ส่วนลูกสาวคนเล็กชื่อ Beauty นะคะ like to read most of all คือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเป็นที่สุดนะคะ No one will want you, her two older sisters said, and they laughed. พี่สาวของ Beauty ทั้งสองเนี่ย พูดกับ Beauty ว่าไม่มีใครต้องการคุณหรอก ไม่มีใครจะต้องการคุณหรอก Look at your hair and you look like a servant girl. ดูผมเธอสิ ยังกับเด็กรับใช้เนี่ย อันนี้คือพี่สาวพูดกับ Beauty นะคะ Beauty did not know Beauty ไม่รู้ why they talk to her in the mean way ว่าทำไมพี่สาวของพวกอของเธอทั้งสองคนเนี่ย ถึงได้พูดกับเธอแบบนี้ หรือพูดกับหล่อนแบบนี้นะคะ But she said nothing. แต่ Beauty ก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่เคยว่าอะไร One day the father got some very bad news. อยู่มาวันหนึ่ง พ่อของเขาได้รับข่าวร้ายมาก ๆ นะคะ He has spent all of his money on a ship. เขาได้ใช้เงินที่เขามีอยู่ทั้งหมดลงทุนไปกับเรือสินค้า that he sent out to the sea for trade เพื่อที่จะทำการค้าขายในทะเล Now he learned that the ship was gone. ตอนนี้เขารู้ว่าเรือลำนั้นได้หายไป Everything on it was lost. นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนเรือก็สูญหายไปด้วยนะคะ All at once the rich father became as poor as could be. ทำให้พ่อของพ่อของเขาพวกของเด็กหญิงทั้งสามที่รวยที่สุดตอนนี้กลายเป็นคนจนลงในทันที ต่อไปพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือตามนี้เป็นยังไงคะ ตรงกับที่เข้าใจตอนต้นไหม แล้วมาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้หลังจากที่ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่จนและไม่ได้รวยแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆ แล้วเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะ โอเค For today I wanna say goodbye for everyone. Goodbye and good night.